อ่า แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Steal อ่า Brainrot กันนะ แล้ววันนี้ไอคนนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าสลิดเปิดเซิร์ฟไว้ เราจะมาสุ่มแจก ตัวให้เงินสิบล้านขึ้น สุ่มแจกตัวให้เงินสิบล้านขึ้นเลยนะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาพิมพ์ username แล้วสลิดก็จะไป add เนาะ แล้วก็อย่าคิดว่าจะมาขโมยตัวดีๆของสลิดนะ ไม่งั้นบล็อกเลยนะ หรือว่าใครจะแลกกับสลิดก็แล้วแต่ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวสลิดไปปิดเซิร์ฟก่อน อ่ะ กลับมาแล้ว แล้วก็นะ สลิดจะสุ่มแจกสิบตัวสิบ เอ็น ขึ้นใช่ไหม แล้วก็ไม่ว่าใครจะแลกกับสลิดก็แล้วแต่นะ อันนี้คือสลิดเน้นเงินกับความหายาก สลิดเน้นประมาณนี้จะเงินกับความหายากแต่ให้เงินเยอะแต่เอาง่ายๆคือสลิดเน้นเงิน แต่ถ้ามีตัวหายากมากสลิดจะเก็บไว้เนาะ เออ แล้วก็ เดี๋ยวสลิดจะเอารหัสรองมาให้ดูนะว่ามีตัวอะไรมั่ง เดี๋ยวมานะสลิดขอ เอ พี แป๊บนึงมาแล้ว มาแล้ว สลิดมาแล้ว มาแล้ว สลิดมาแล้วนะ เดี๋ยวสลิดเรียกรหัสสำรองที่มีตัวหัดโหดมาให้ดูก่อนนะ โอเคนะ นี่ไง Salidpowercat ศูนย์สี่ มาถึงทุกคนได้เห็นว่ามีตัวโหดอยู่นะ เดี๋ยวจะมาชมกันนะ เดี๋ยวสลิดจะเอารหัสสำรองเปิดบ้านให้สลิดกัน นี่ ตัวแรกสลิดจะเรียงลำดับจากความโหดนะ ตัวแรกก็จะเป็น เอซกเซโกลามมาจากการขโมยของสลิดนะ ก็ให้เงิน สอง สองร้อยสี่สิบล้าน ต่อไปก็ก็เป็นสวักโซดา ให้เงิน หนึ่งร้อยสี่ล้านสลิดอันนี้สลิดทำเอง แล้วก็ Rainbow Six Seven อันนี้สลิดทำเอง Rainbow Six Seven น่ะ มาจากการที่สลิดสุ่ม รถคอมบินาซิโอนัสก็มาจากการที่สลิดสุ่มเหมือนกัน แล้วก็เบอร์ริโตบันดิโต ก็เป็นทา Taco Tuesday ครั้งที่แล้วที่ไม่ใช่สัปดาห์นี้นะ สัปดาห์ที่แล้วอะ แล้วก็อันนี้กอบบิโน อังทิคีโน สลิดก็เอามาจากการขโมยสอง ส่วนสองตัวนี้ตัวหนึ่งมาจากการแลก อีกตัวหนึ่งมาจากการขโมย ถ้า ตัวหนึ่ง คือสุ่มมาได้ แต่ตัวหนึ่งคือขโมยมา เนาะ ต่อไปก็จะเป็น พิรุทีลาบิชิเกลตา อ่ะ พิรูลิโท อี พูรุลิ โตตาบิชิเคลเตรา แล้วก็มีให้เงิน ยี่สิบเอ็ดกับอีก ยี่สิบเอ็ดล้านกับอีกสองแสน แล้วก็โตโตโตซาฮูให้เงินสิบเก้าล้านกับอีกหนึ่งแสน แล้วก็รถคอมบินาซิโอนัสให้เงินสิบแปดล้านกับอีกเจ็ดแสน โฮริจินิบุมให้เงินสิบเจ็ดล้าน กับอีกหนึ่งแสนชิเกเตลีนาบิชิเกเตลีนา สิบหกล้าน แล้วไอ้ทั้งหมดนี้ มีแค่สองตัวที่มาจากการแลกคือโตโตโตซาฮูกับรถคอมบินาซิโอนัส ส่วนสามตัวคือมาจากการขโมย ส่วนไอ้สามตัวนี้มีตัวเดียว อันนี้อ่ะสลิดได้มาจากสายพาน ส่วนนี้ สลิดได้มาจากการขโมย อันนี้สลิดได้มาจากการเปิดกล่อง ต่อไปชิเกเตรรีนาบิชิเกเตรรีนะให้เงินสี่ล้าน แค่นั้นแหละ ฐานโหดๆของสลิดอะ มันมีแค่นั้น bye bye ใครอยากได้ก็พิมพ์ชื่อมา แล้วตัวที่สลิดจะแจกก็คือ ตัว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 ไหน เอิมเอาเป็นรถคู่คาราชาตัวนี้แล้วใคร แล้วใครอยากใครอยากได้ก็บอกมา หรือถ้าสลิดเปลี่ยนใจสลิดก็อาจจะแจกรถจ็อบซีตดก็ได้ แต่สลิดว่าสลิดจะแจกรถจ็อบซีตดเพราะว่าสลิดมีตัวสิบล้านขึ้นไปคือตัวนี้ตัวนี้มันใกล้สิบล้านเนาะเดี๋ยวสลิดแจกให้ตัวที่สลิดขโมยมาได้
Ezoxecola.
อุ้ยมีคนขโมยตัว บ้าแล้ว ตัวเองขโมยของตัวเองออก โอเค ออกแล้ว รหัสลองเนาะ ใครอยากแลกก็บอกมา ใครอยากได้ก็บอกมา เราจะสี่ตดเนาะที่เราจะแจก บายบาย